เมื่อตอนที่คริสโตเฟอร์นะคะ ลูกคนที่สองเล็กๆนะคะ ประมาณ 9 เดือนนะคะ อุ๋ยก็ได้ออกไปทำงานนะคะ เป็นพนักงานทำเต็มเวลานั่นแหละ แล้วก็เลือกทำตอนกลางคืนนะคะ ตอนนั้นสามีรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ คือเขาเครียดมากนะคะ แล้วเขาก็อุ๋ยก็เลยให้เขานะ่ะลดชั่วโมงทำงานลง แล้วอุ๋ยก็ออกไปทำงานเต็มเวลานะคะ แล้วก็ผลัดกันดูลูกก็คืออุ๋ยทำงานกลางคืนนะคะ กลางวันก็ดูลูกประมาณ 9 เดือน 10 เดือนนี่นะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่ามันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยจริง ๆ ทุกคน เพราะว่ายิ่งถ้าวันไหนที่เข้ากะสองคืนติดกันนะคะ คือกลางวันเนี่ยอุ๋ยไม่ได้นอนเลย เพราะว่าตอนนั้นคริสโตเฟอร์ประมาณ 9 เดือน 10 เดือนประมาณนี้นะคะ แล้วกลางคืนอ่ะเราบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยทำงานกลางคืนน่ะดูแลอุ๋ยทำงานดูแลผู้สูงอายุนะคะ คนแก่เขานอนนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนไม่ใช่นะคะ คือเขาก็มี routine แบบว่ามีกิจวัตรประจำกลางคืนของเขาว่าเขาจะตื่นเข้าห้องน้ำกี่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าบางคืนนะคะ คือเขาไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่มีเวลาได้พัก เพราะว่าเขาก็ที่ทำงานเขาก็กะว่าให้เราได้ทำงานนั่นแหละ มันก็จะมีเวลาที่เราจะต้องทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะ คือมันไม่ได้พักหรอกค่ะ จริงมันอาจจะไม่ได้ยุ่งเหมือนตอนกลางวัน แต่มันก็เหนื่อยมาก แล้วมันไม่ได้หยุดนะคะ คือมันได้ทำตลอดเวลา แล้วทีนี้อพอกลางคืนเนี่ยเราไม่ได้นอนใช่ไหม ในช่วงที่มันเหนื่อยมากๆอะทุกคนกลางคืนนะตอนที่ทำงานนะคือหลังตีสองค่ะ หลังตีสองนี่มันเหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุดจนถึงตีห้าพอตีห้าเนี่ยจะรู้สึกแบบ จะรู้สึกตื่นตัวแล้วเพราะว่าเหมือนสมองเรามันแบบว่ามองเห็นแสงแดดหรือว่าแบบอะไรมันแสงมันเริ่มเข้ามามันก็จะทำให้แสงข้างนอกค่ะ มันทำให้เรารู้สึกตื่น แต่ว่าตีสองถึงตีห้านะโอ้โหเหนื่อยสุดๆ คือแบบว่าเหมือน <laughs> เอาจริงๆนะคือมันไม่ไหวจริง ๆ มันแทบจะลากขาตัวเองอะออกไปอะแล้วถ้าแบบ วันไหนนะคะ ที่แบบว่าคนไม่สบายอะโอ้โหเหนื่อยสุดๆ แล้วก็พอถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านใช่ไหมคะก็ไม่ได้หลับได้นอน เพราะว่าลูกเล็กอยู่ แล้วเราก็ต้องพยายามอยู่กับลูกอุยจะได้นอนประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ ไม่เกิน 3 ชั่วโมง คือในหัวใจของเรา มันก็อยากดูแลลูกด้วย <coughs> โทษนะคะคือเราก็อยากดูแลลูก แล้วคือเราก็คือนอนพอให้เราได้มีชีวิตอยู่อะกลางคืนก็พอนอน2-3 ชั่วโมงค่ะตกเย็นไปเนี่ยไปทำงานอีก ต้องโดบกาแฟค่ะทุกคน กาแฟเข้มๆนะคะ มันถึงจะอยู่ได้ แล้วแบบพอทำงานสองคืนติดกันใช่ไหมคืนต่อไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบโหที่นอนมันเป็นอะไรที่พิเศษมากค่ะทุกคน ที่นอนมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ คือแบบพอเห็นที่นอนปุ๊บเลยแบบอ๋อฉันคิดถึงเธอมากนะคะคืนไหนที่ได้ไม่ได้ทำงานนะมันจะรู้สึกดีมากนะคะ ก็นี่ก็คือประสบการณ์การทำงานของแม่ลูกอ่อนนะคะ ใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ อันนี้ตอนนี้อุ๋ยก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเล่าประสบการณ์ว่าเมื่อก่อนเนาะเคยทำค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย